เอาละฮะวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม My Singing Monster อีกรอบหนึ่งนะ ผมเคยทำเกมนี้เมื่อนานมาแล้วนานจัดๆอะซึ่งตอนนี้ผมกลับมาต่อ EP ของช่องเรานะ ก็พัฒนาจากแต่ก่อนมาเยอะมากเลยนะ ซึ่งก่อนอื่นเราจะมาขุด diamond กันนะ ได้มาหนึ่งนะ คุ้มค่ามากเลยนะทุกคน อาจจะสงสัยว่าทำไมผมมี wool block ได้ไงนะ มันเป็นการปรับแต่งไฟล์ในเกมเล็กน้อยนะ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับในเกมนะ ซึ่งผมก็ได้ไป breed ไอตัวนั้นมานะ นี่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 เยี่ยมเราได้มันมาแล้วนะครับ เยี่ยวางเลย ไหนฟังเสียงสิ โอ้ แล้วผมก็ได้นี่ไง ก็ได้ซื้อเจ้าตัวอะไรนี่แหละ อยู่เกาะ mythical นะ เอ้า แล้วมันต้องใช้ธาตุอันเนี้ย มันต้องใช้ธาตุพระจันทร์น่ะ teleport ไอ้เจ้านี่จากเกาะแพนมาปะเกาะไอ้เกาะแรกอะเกาะแรกเริ่มอะ นี่เจ้านี่เลยนี่ ผมเพิ่งไปแบบ breed ได้มาสดๆร้อนๆอะเมื่อวานอะแล้วก็รอมันแบบพร้อมที่จะฟักออกมา ปะเรามาเปิดกันเลยนะ เปิดเลยวู้ เยี่ย เย้ได้มาแล้วไหนดูสิคุณจะร้องได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวให้อาหารเขาก่อน เขาเป็นบุคคล VIP ที่ผมต้องสรรเสริญให้ โอ้ อ้าวเล่นแค่นี้เหรอ <laughs> เล่นแค่นี้จริงดิ นี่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 
Yeah.
ได้สักทีนะ Sugar Bush ใช่ไหม Sugar Bush มันชื่ออะไรอะไม่รู้ เอาเป็นว่าคลิปหน้าผมจะมา breed เจ้าตัวจีจุ๊บแล้วกันนะ ไอ้เจ้าแมวน้ำอ่ะ สีขาวๆตัวนั้นอ่ะ ที่ผมว่าไปในเกาะ mythical ผมจะ breed มาให้ได้แล้วกันนะ เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับเกม My Singing Monster ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วผมจะไปทำ EP หน้าอย่างแน่นอนนะ ไม่ต้องให้ทุกคนได้รอนานอีกแล้วนะ จะกลับมาทำเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย